หรือว่าเป็นฮาโลวีน
อืม
โอ้โห
ช่วงฮาโลวีนเห็นภาพหลอน เออผมเจอมาแล้วนะพี่เปาไอ้วิญญาณผีอ่ะ
เออ
โอ้ยวิจารณ์ผี
โอ้ยแบบวูบแบบสะดุ้งอ่ะไม่ได้แบบตกใจนะแบบ ขนลุกวาบเลยอ่ะ กำลัง search แบบเพลินๆอ่ะแบบ
คือมึง เออมันกำลัง search เพลินๆไง
เฮ้ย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 โอ้โห
เออ
นี่ของจริงของปลอมเนี่ย
นอนแบบ
ของจริงมั้งพี่ผมว่า
สบายใจแบบ แหมปุ๊บเข้ามาโอ้โห
โดนไปสองรอบแล้ว
แบบ มือกูแข็งเลยเมื่อกี้ตอนนั้นอ่ะขนลุกวาบเลยอ่ะ เชี่ยเลยวะ
โคตรหลอนออกเลย
จริงหลอนจริง
ถึงจะรู้แล้วนะว่ามันมีแต่เราก็ไม่ได้ระวังตัวเพราะว่า มันไม่ได้มีทุกกล่องไง มีเป็นบาง
ใช่
นานๆมาทีอ่ะ
กล่องอะ
นาน
ผมยังไม่เคยเจอเลยพี่
ลองเจอดูสักครั้ง
ๆไว้
มีดุ้งอะบอกเลยมีดุ้ง
ลอง
โอ้โห
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอันนี้ของจริง
ของจริงใช่ไหม
ทำไมคนนั่งหลังไม่ตกวะตกกระบะ
คอหักตายไปแล้วมั้งเนี่ย
ทำไมเสียงไมค์ผมดังวะในคลิป ต้องไปปรับใหม่ ดังจัดเลย
ผมเห็นพี่เปานั่งกระบะพี่แล้วมือพี่ก็โบกอ่ะเหมือนคนตกโลกอ่ะ
เอ้าไหนๆก็มาแล้วอัศวินซะหน่อยไหม
โอ้ผีก็เยอะไปไหมเนี่ย ผีมันเยอะไปไหมเนี่ย
ซะหน่อยไหมอัศวิน
ไม่ไป airdrop ก่อนเนาะ ดู airdrop ก่อนก็ได้
นี่นะ
เอาเข้าข้างทางอีกแล้วเว้ย
ใส่ไปแล้วทีหนึ่งพี่เมื่อกี้
นี่ถ้าเจอรถนี่จะขับ
<laughs>
ข้างทางไม่ปวดท่อลงน้ำ
ไล่กันยังไงวะ
นั่นดิพี่
จะยิงกันยังไงเรื่องของเรื่องเนี่ย เออโอ้ย เมืองนี้นี่หว่า
เรื่องยิงกันซึ่งหน้าผมจะไม่
เมืองนี้นี่หว่าที่เราโดนยิงตอนนั้นอ่ะ
โอ้โหใช่เลยพี่
ใช่พี่ ที่ว่ายิงบอกว่าตะคอเก่าใช่ไหม
ผมจำได้ตรงนี้แหละ ผมมาบุกมาข้างหน้าแล้วพี่อ๋องเอาสไนยิงผม
อืม <laughs> เฮ้ยหมี
เออ
อุ้ยอะไรเนาะ
ไอหมู
หมูหมู
อุ้ยเอ้ยชนหมูทำไมเป็นแบบนี้วะ
อุ้ยไปไหนแล้ว
ชนทะลุเลยอะ
เกือบได้เป็นหมูสวรรค์ซะแล้ว
ไก่หมด คุยกระตุกว่ะ ลอง
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
จึ๊ก
เรียบร้อย <laughs> ตลกชิบหายเลย
เช็ค
เออ
อุ้ยผมเห็นรถหกสูง
ขึ้นเขาลงห้วยไปแล้วเนี่ย
อุ้ย
มุดใต้ภูเขาแล้วพี่ ดำดินไปแล้ว เราจะขับไปอย่างนี้เลยเหรอเข้า airdrop อย่างนี้เลยเหรอ ขวามือนะ airdrop
โอ้
โอ้ย
ที่โล่งสะดุ้ง
ไอไปจอดตรงนี้ไหมจอดตรงนี้ไหมพี่ พี่ โอ้
เอาจัด
โอ้โห
อ้าว
ไกลไหม
ไม่โคตรใกล้เลยพี่
ข้างหน้าพี่เลยเนี่ย airdrop
โคตรใกล้เลยพี่ ผมขอควงหน่อยขอควงหน่อย
จะรอ
2 4 6
ลงรถตอนนี้จะโดนชนไหมเนี่ย ไม่รู้รถจะไปทางไหนด้วย
เฮ้ยผมว่าจริงๆอ่ะ
ไอ ไอจะไขใช่ไหม
ให้พี่อ๋องอะไป drop คนไว้ตรงนู้นก็ได้นะพี่
กับสนามบินเหรอครับ
ไม่ตรง airdrop อะพี่วิ่งน่าจะไกลอยู่ โอ้ยชน
ใช่เห็นง่ายด้วยเอ้ยไม่ชนไม่โดนนะ
หน้าแบบ
ไอไขนะ
สาหัสมากพี่
ใช่เหรอ <laughs> เฉย
เฮ้ยแต่ว่าเลือดไม่ลดเฉยเลยอะไรเนี่ย
ดักไหมดัก airdrop ไหม
หลุด รีหลุดรี
เฮ้ย
แน่ๆเลยพี่
รถชน airdrop
พี่หลุด
เฮ้ย
มีใครยิงปืน
เฮ้ยมีรถอยู่ airdrop
<laughs> พี่อ๋องไปเร็ว
หลุดนี่หลุดว่ะ
เหลือกี่นาทีนะ airdrop อ่ะ
เพิ่งลงเพิ่งลง
ไม่ใช่ตีพี่นะ
เพิ่งลงเพื่อน
14 พี่
ไอ
อ่ะใครจะเข้า airdrop ไอเหรอ
ไอเข้าไปแล้วไง
โอเค จาก airdrop ไหมเรา จะเจอไหม
เอาไหมอ่ะ
จะมีคนมาเก็บไหมวะเนี่ย
ขายได้ timer สักหน่อยไป
พี่เปาตรงพี่ชายเราพี่ เยอะจัดเลย
เปิดดูเลยพี่ขายครบแล้วครับ
ผมอยู่ข้างนอก
ให้เปิดเลย
ประตู เลย
นี่ขับคนหลักขับรถล่อคนให้ไหม
เนี่ย
ซ่อมปืน
ให้คนแบบขับตามอ่ะแล้วก็พามาหา
<laughs> จะรอดไหมครับเนี่ย <laughs> ถ้ารอดก็ดีนะ สนามบินมีคนไหมสนามบินน่ะ
มีใครเอาลูกโม่ไหมครับ357พร้อมยิงทุกอย่าง
ไม่เอา
อ่ะเก็บมาเลยก็ได้ครับ
ล็อกทองพี่
โอ้สามอันสวย
ยอด
ระเบิด
เฮ้ยสุดยอด
Grenade Launcher
เดี๋ยวนี้มัน drop กระสุนลูกโม่อย่างนี้เหรอพี่ กล่องละชนิด
ใช่ครับเจาะเกาะ taser ธรรมดา
โอ้โห teaser ก่อนเลยแล้วกัน
ถ้าจุด35มันจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว มันตั้ง drop อย่างนี้อยู่แล้วนะจุด35
ไปเลยพี่
เหมือน ผมยังไม่ถึงบ้านกลับมาที่เดิมอีกแล้วเนี่ย
<laughs>
<laughs>
สำหรับผมไปนอนแล้วนะครับ
ไปนอนเลยครับ โคตรบาปเลยนะถ้าส่วนคนพี่เปาเนี่ยแกอุตส่าห์วิ่งมาถึง A2 เลยนะเอากลับมาส่งที่เดิม
มันพามาส่งที่เดิมวิ่งใหม่นะพี่
ไหนเบสอยู่ไหนวะ
วิ่งมา
อยู่กับพี่เปา
บาปจัดเลยนะอุตส่าห์มาถึง A2 แล้ววิ่งมาจะถึง
อ่ะพี่เปาอยู่ไหนอะ
อยู่นี่
นี่ไงครับถึงรถละ
อ๋อ อยู่ เออมันเหมือนมัน warp มาเลยวิ่งแล้วก็ warp เป็นกระตึกกระตึก
แค่เล่นลูกโม่ไหมพี่
เอาไว้ในรถเลยก็ได้
เราผ่านเอไม่ได้นะ
ทำไมวะ
ไปดู มีโจทย์ไงพี่
มีโจทย์
A1
หนักแน่
ซ้ายมือนี่สนามยิงปืนใช่ไหม เอ้ยขวามือเนี่ย
ใช่ ซ้ายมี โอ้ยแป๊บนึง
<laughs>
โอเคทำแต่
ไปแถว C ไหมไปโซน
มันขำอะไรอ่ะ
C ไหม อ้าว ทำไมดึงกลับมากลางถนนนี้วะ
อ้าว ทำไมจอดนิ่ง
เฮ้ยเสียงรถเสียงรถรถมา
รถมารถมา
ไม่รู้ชิบหายพี่ผมควัก
เอ้ยชิบหาย
ปืนปืนปืน
ปืนไม่ได้
ยิงเลยยิงเลย
ถือปืนไม่ได้
เอาดิเอาดิกดดิกดดิกดดิ
โอ้ยผมไม่เห็นวาร์ปโคตรเลยพี่
กระตุกวับวับวับตามตาม
วับวับวับ
ไหนพี่รถเราอยู่ไหนเนาะ
เห็นอยู่เห็นอยู่ข้างหน้าข้างหน้าแล้วยิงได้ไหม รถยางแบนรถยางแบน
โอ้มัน AK เยี่ยมันเออ
โอ๊ยจะเจ็บเจ็บเจ็บจะตายจะตายจะตายตายตาย
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ย
โอ้ยโอ้ยยิงไม่ได้ยิงไม่ได้
เจ็บ
ออกก่อนนะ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  จะตายแป๊บนึงไปพันแผลก่อน
มันวนพี่มันวน
หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน
หลบก่อนหลบก่อน
drop
ลงจากรถก่อนแล้วกันลงจากรถก่อนแล้วกัน
เลยก็ได้ครับ
ลงเลยลงเลยลงเลย
เชี่ยมึงจะวนกลับมาใช่ไหมมึงเจอระเบิดกูมา
กดเลยกดเลยครับ
เฮ้ยเลือดแตกเลือดแตก
ยิงรถไปยิง โอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บ
ยิงระเบิดเหรอพี่
ผมโยน
รถหรือเครื่องบินเนี่ย จอดมันจอด
มันจอดมันจอดมันติดมันติดมันติด แป๊บนึงนะโอ้โหกระตุกไม่ได้ใส่มาด้วย
ตายหนึ่ง
ปืนอยู่ในรถเดี๋ยวขอปืนในรถก่อน
ไป เรียกคิดติ้ง
ตายอีกหนึ่ง
นางไอมี
เจ็บเจ็บพี่เจ็บมาก
เอาเติมกระสุนไม่ได้เฮียอะไรเนี่ย
ตายหนึ่งโกไทม์โกไทม์ เวลาของแพ้เวลาของแพ้
หมดไหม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 ผมว่าหมดแล้วนะเฮ้ยมีข้างหลังมีข้างหลังอีกมีข้างหลังอีกรถอีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่
หลังรถเหรอ
หลังรถหลังรถหลังรถตัวหนึ่งหลังรถตัวหนึ่งไอ้
พี่หอยพี่แอดมินบินมาดูเหรอ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ตายหนึ่งแคทเลิฟแคทเลิฟ
สวยสวย
ตายตายหมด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 
หมดไหมหมดไหม
หมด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 
หมดหมดหมด
เคลียร์ของเคลียร์ของเคลียร์ของ
โอ้ยเหี้ยของโคตรเยอะเลยพี่
นี่ขอพันแผลก่อนแป๊บนึง โอ้ย สี่สี่
รถเราอยู่ไหนครับผมจะเอาไขควงครับ
อยู่ตรงนี้ครับอยู่ตรงนี้ข้างหน้านี้เลย
เอาของขึ้นรถ
รักหน่อยเปล่ ย
เหี้ยถ้าไม่ลงรถยิงกันไม่ได้เนี่ย
เดือดจัด
โอ้โหไม่ได้พี่
เดือดจัดใช่พี่ ปั๊บจัดเลย
ผมเอาปืนขึ้นมือปั๊บรถแม่งควงมั่ว <laughs> ผมแม่งไอ้เหี้ยรถอยู่ไหนวะพี่
ขึ้นสโคปปุ๊บแบบหมุนเลยอะ
มึงเจอพิตตี้แล้วน้อง
จะมี painkiller ป่ะ
บอกเลย
อ๋อมีอยู่ได้แล้วได้แล้ว
ผม
เอ็งมาเจอกับพิตตี้น้องเขา
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เอ้ยทำไมเก็บ
แล้ว
เอ้ยอุตส่าห์มาแจก
ไม่ได้วะช้าหมดเลย
advance อะไรไปไหนหมดอะพี่
อยู่ในข้างล่างครับ
ในกระเป๋าหรือเปล่าลองหาดู
เฮ้ยเจอ M16 อีก
อ่ะ
ข้างล่างสุดเลยล่างสุดเลย
แล้ว
โอ้ไม่มีของไข่เลยพี่
เอาเฮ้ย กลับมาที่เดิมได้ไงวะเนี่ย
อ่าโอเค
Mark 18
เอาเลยพี่ทำสบาย
ตัวเต็มแล้วกระเป๋าเต็มแล้ว
Mark 18ใส่ scope AK เอ้ย M82 เฮียอะไรครับเนี่ย
ฮะ
ใส่ Barrett กลับมายิงเราไงเมื่อกี้คิดว่า
นี่กะยิงข้ามเขาเลยหรือเปล่า
เมื่อกี้ผมก็หา scope นะ
โอ้ย 6 stack
เอา scope ในรถมายิง
สุดท้าย พอละกันนะ
เอ้าผมอ๋อเออผมเอามาเดียวมันมีบ๊อบบี้อยู่เนี่ย
อ๋อ
เรือไปอันนี้แล้ว
M16 จ้าอ๋อไม่มีลูกนี่หว่า
ได้แล้วพี่
รถสนิมว่ะ
เฮ้ย
ไปดูของหน่อยโอ้โหพี่ลองเปิดดูกูช็อกตายแล้ว
อะไรวะ
<chuckles>
ของในรถเหรอ
แม่งจังกับรถบ้านพี่
โอ้ยเหี้ย
โอ้โห
เฮียแม่งเปิดทีแรกเลยพี่
ทำไมว่าของเยอะ
สุด
โอ้
นะ
กลับ
พี่เลือกเอาดิพี่
ไป reset ไป reset แล้ว
แม่งเอ้ย
กลับ
ครับ
ผมขึ้นรถนอนแล้วเอา
บ้านดีกว่า ขนของขึ้นรถกลับบ้านดีกว่า ของที่อะไรเยอะแยะวะเนี่ย
เดี๋ยวผมยัดแม็กก่อนพี่
แม็กหม้อยังไม่ยิงเลย
ขอ
อะไรกัน
โอ้โหซ่อมมีดกระจุยกระจายซ่อมยางไป16อัน มีโพลินยังเก็บเลยพี่ยาเหลือง
เอา ขึ้นครับผมขึ้นเร็วๆ ว่าคันนั้นมาขึ้นตรงนั้นเนี่ยคันที่เต็มเลย
เดี๋ยวขับไปวันนึงกำลังป่ายาง
ไม่เราขับไปเลย
เอารถไว้ให้มันก็ได้เอารถให้มันไปนะมันก็น่าจะกลับมาเอารถ
อันนี้ โอ้โห
ไปขายพี่
พี่
โอ้พี่ไปขายไปขาย
เอาของมาถ่ายเลยพี่
เอา
ของโคตรเยอะ
เอารถ เฮ้ยเสียงรถใคร
อย่าปานี่อย่าปานี่
รถผม ว่าแล้วต้องมา airdrop นะ
อุ้ยยนแมว
เนี่ยกระสุนแอดมิน กระสุนปืนแอดมินโคตรเยอะ
รถไหมเปลี่ยนรถไหม
อุ้ย ผมขอนะ 9 มมเนี่ย
ลูกซองเลยพี่ ก็มม
แอดไพลิน
โอ้โห
แปด
โอ้ยยูวีแม็กยูวีอีกแล้วขอแล้วกัน
มากคอมอะไรกระจุยกระจายเลยพี่เยอะมาก
โอ้ยเหี้ยตกใจกระเป๋ากูนี่หว่า
ตกใจกระเป๋าตัวเอง
ไม่ กระเป๋าตัวเอง
แล้ว AK มีลูกไหมเนี่ย
ขนของตัวเอง
AK ใครวะเนี่ย
นี่มีกระสุน AK เอ้ยกระสุนเจาะเกราะนะคา
น้องไปไหนกันมาครับเนี่ยน้องแน่นนะครับเนี่ย
มันแมนตี้ไหนวะเนี่ย
แคทเลิฟอะไรก็ไม่รู้ว่าไม่เคยได้ยินเลยอะพี่
ไม่รู้ครับ เล็บโอ
ชอบเลยครับชอบเลยครับดูให้อยู่
หรือว่าไอ้บ้านสนามแถวสนามบินวะ
โอ้ย แม็กหม้อไม่มีกระสุนไอ้เหี้ยใส่มาทำไมวะเนี่ย
อ๋อแม็กมองผมขอทิ้งเองพี่
ถูกไหมพี่
ประดับรถพี่
อะไรอ
ทิ้งหมดไปแล้ว มันเก่าเอง
หมดแล้วใช่ไหมไม่เอาของอะไรขึ้นรถแล้วใช่ไหม
โอ้ยยิงหมด
มันมีที่เก็บไหมครับเนี่ย ใส่เข้าไปแล้วกันอะไรใส่ได้ใส่เข้าไป
งั้นเราเอาแต่ของจำเป็นแล้วรถทิ้งไว้ให้ไหมล่ะพี่
ใช่เอากระสุนอะไรพวกเนี้ย
โอ้แต่ว่า
เอากระสุนเอาปืนที่จะเล่น
ช้าเลย
พูดถึงอะทิ้งรถเราให้มันดีกว่านะพี่ของมันเยอะมากเลย
ทิ้งเออทิ้งรถเราโอ้เหี้ยแต่รถมันของเยอะนะ
เทรดรถ โอ้รถเราก็เยอะนะไอ
เออแต่ของเรามันแบบมันชิ้นใหญ่ไงพี่แล้วมันก็คุณภาพกว่า
ไหนวะ เอาที่ว่าเอาไปได้ก็พอมั้ง
ของมัน
เพราะไงเราก็แบบ
ขยัน
ไม่รู้ดิ
เอา
เอาแต่กระสุนน่ะ
ในรถมันวะทำไมไม่โหลด
ใช่เอากระสุนเอาอะไรพวกเนี้ย เอากระสุนไว้ยิงเอา
เอาละครับช็อปช็อปช็อปแล้วก็ทิ้งรถไปเลยพี่
ใช่
ก็ขับรถกลับบ้านแม่งเลยละกัน
เอาซ่อมยางไปด้วยนะพี่ ซ่อมยางไปด้วยนะ
ซ่อมให้หน่อยครับซ่อมให้หน่อยครับ
โอ้โหมันจะช็อปยังไงวะเนี่ย
หรือว่า
มันไม่ได้ทิ้งผมเนี่ยโยนระเบิดดักไว้
ซ่อมอย่างนั้นหน่อยครับ
ดีแล้วมันไม่เห็นผม
คือซ่อมยางไม่มีในคันนี้ไปไหน
เนี่ยรถมีรถมีรถมี
รถมันเลยพี่
ซ่อมให้หน่อยครับ
หรือว่าเราจะเอาซ่อมยางรถมันไปหมดเลย
ใครอยู่ข้างนอกอะ
ไม่มีใครซ่อมมันสักคนเลยตัวความทุกคนเลยไอ้สัตว์
แล้วเราก็เตะยางไว้
กูอยากชอบเลย
เมื่อกี้ต้องใช้
เตะยางไว้แล้วก็เอาซ่อมยางไป
ของเมื่อกี้ต้องใช้
ไม่ซ่อมให้กูสักคนเลย
ไหมพี่ เตกเลยเดพี่หุ้ย กระบอง
เอากูซ่อมเองก็ได้ทั้งนั้นอ่ะกูจอดแหละเฮ้ย
<laughs>
กูอยากชอบเลย
จังหวะนี้ต้องพึ่งพาตัวเองกันเพื่อน
<laughs> ตอนนี้ช่วยตัวเองอย่างเดียวอะนะ
ไม่ มันมาไงแล้วมันจะตายห่ากันอาจจะต้องย้ายอ่ะ
แต่ไม่โคมให้อยู่โคมให้อยู่โคมให้อยู่
สาธุไอ้สัตว์
เอาเร็วๆรีบรีบทำอะไรให้เสร็จ
จะได้ไปสักที ซ่อมเองก็ได้ว่าไอ้เหี้ย
อ๋ออันนี้คือจะเอารถมันด้วยใช่ไหมพี่
เอาครับเอาไปขายครับ
เอา
จัดเลยพี่
ไปขาย
ขายได้เลยเหรอ
ไปซื้อกระสุนบาลงบาเลตอย่างเงี้ย
ใช่พี่ต่อยอดนะเนี่ย
มันขายไม่ได้ไหมตอนเนี้ย
หมายถึงอันนี้ไง
วันหลังก็มีให้ขายพี่
จอดไปบ้าน หน่อยบอกพวกมึงเอาอีกแล้วนี่แหละมันคือธุรกิจเดี๋ยวมึงก็มาซื้อของกับพี่หอย
ใช่ มือสอง แล้วก็ขายรถกระบะส้มให้มันเก็บใช้ไอ้นี่แทนเนี่ย รถเท่ๆมีให้ขับ
พูดถึงงั้นเราทิ้งกระบะส้มแล้วเอาคันนู้นก็ได้นะ
ไม่เอาเอาเก็บให้หมดจะบอกจะขายอยู่
ไม่ พี่ของมันเยอะมากเลยนะเราทิ้งไม่ได้ดิ
เราจะเอาของไปแจกอยู่นะเว้ยอย่าลืม
ผมจะขายไง
ก็ตั้งใจมาแจกไง <laughs> ตอนแรก
แต่มันได้ไงก็ต้องเก็บไว้ใช้เลยพี่
ก็ไม่ตอนผมพูดก่อนออกจากว่าผมว่าตั้งใจไปแจกแต่ถ้าได้ก็เอา ใช่ไหม
<laughs> ขายตอนไหนหลังเรท หลังเที่ยงคืนเหรอ
พรุ่งนี้ก็ได้พี่ คือเอาไปใช้ได้หลายอย่างอะพี่ตังอะ
ได้
ซื้อกระสุนก็ได้กระสุนแล้วก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้วนี่พวกบาเลตพวก M1 เนี่ย
เอา ATV อยู่บ้านมาขายก็ได้เนี่ยเอากระบะเก็บไว้
เดี๋ยว พี่ว่าอันนี้เอากลับบ้านไหมพี่รถคันนี้
เอากลับ
เอากับ
อ่า
หมดเลย
กระบะ
งั้นเดี๋ยวผมทิ้งกระสุนไว้
เอา ATV มาขาย
ดึงของเข้ารถด้วยก็ได้ถ้าแบบ ไม่พอนะ
นั่งกระบะส้มดีกว่า
ไปคันไหนวะเนี่ย
ตามสะดวกเลยครับ
ปืนหล่นวะเนี่ย
ว่านี่ไงกระบอกทหารไม่เอาอ่ะ
เอากระเป๋า
เออวะ ก็บอกทหารเอาไปเนี่ย
เออ
เอาใส่รถได้ไหม
ใน
ดึงขึ้นรถเลย
เอาไว้ในรถส้มแล้วไว้ในรถส้มแล้วไปเถอะรถคันส้มเนี่ยของเยอะมากเลยนะ
ไป
กลับเลยแล้วกัน
กลับก่อนก็ได้
กลับเลยดีกว่ากลับเลยดีกว่าไป
ค่อยออกมาใหม่
โอ้ยขึ้นไม่ได้พี่
อันนี้วะเนี่ย
ไปครับไปครับ
อุ้ยเดี๋ยวขอย้ายที่นั่งก่อน นั่งหลังดีกว่าลงง่ายดี
อ้าว
ไป
อ๋อนึกว่ารถ
มีใคร มีใครไปร้องอะไรไหมเนี่ย
เดี๋ยวต้องไปเติมน้ำมันก่อนวะ
แล้วแน่นอน
ผมอยู่เลยพี่
ร้องแล้วเหรอ
ใคร
เฮ้ย
เฮ้ยยิงยิงยิง
เฮ้ย ขวาขวาขวาตรงไอ้ดอป
ไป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 เลยไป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 เลย
ไปไปไป
ว่าแล้ว
ยิงอยู่แล้วโอ้เจอแล้วเจอแล้วนู่นในป่านู่น
กี่ตัว
แก้ผ้ามาแล้ว บายบายอุ้ย
ไปแล้ว
โอ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยมันจะได้ไม่บายไหมเนี่ย
ไงเลือกคันนี้บริษัท
ไป
ตีลังกาเลย
เฮ้ยไม่มั่นใจพี่อ๋องกูเหรอมึงไม่เห็นเหรอเมื่อกี้เนี่ย
คันนู้นมีน้ำมันไหมคันนู้นมีน้ำมันปะคันดำ
ไม่มีครับ
แต่ว่ามันน่าจะมาปั๊มระวังนะ มันแต่รีบรีบเติมรีบไป
พี่อ๋องบอกสมใจกูแล้ว อยากขับรถยิงคนใช่ไหมพี่ได้เจอแล้ว
ใช่
ต้องเปลี่ยนไปตัดเติมปั๊มอื่นมาผมว่า
Z1เลยก็ได้ถึงปะ
น่าจะหรือเปล่า
เราจะผ่านตรงนี้เหรอ
มีน้ำมันสำรองอ่ะใช่ปะ
ตัดไป A2 ไหม
ตัดไปสองดีกว่า
ตัดไป A2 เนี่ย เข้าทางสะพานแดงอ่ะ
ใครก็ไม่รู้อ่ะพี่ ยิงหมวกกันน็อกมันเหลือศูนย์เลยพี่
ยิงหัวเรียกว่ายิงหัวดีกว่า
มิเชลว่ะมิเชลไปทำอะไร
โอ้ ศูนย์เลยพี่ผมนึกว่าหมวกอะไรสีดำ
อ๋อ
ยิง M1 พวกอยู่หลังรถอ่ะมันมีตัว AFK ด้วยนะ
เห็นตัวที่มันลงมาเอ็มวันน่ะซัดไปสองตัว
นั่งไม่ลงรถอ่ะ ยิงไม่ตายเหี้ยเลือดแตกน่าจะเข้ากล่องอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไรวะ
ทำไมกูเห็นภาพนี้
ภาพหลอนนี่ก็
ภาพหลอน
ไม่หลอนนะของจริง ปาดหน้าไปเลยเมื่อกี้น่ะ
มึงเชื่อไหม
แต่เตะชิบหายเลย
ไอ้รถคันเมื่อกี้กูนึกว่าภาพหลอนนะเว้ย
ใช่ใช่
อาจจะเป็นคันเมื่อกี้ไหม
ผม
ไม่หลอน
ว่าคันดำเหมือนกันนะ
ไม่พี่
ไม่หลอนไม่คิดตำรวจ
ไอ้ตอนแรกที่ผมเห็นอ่ะคือมันรถเรามันรถสีเดียวกัน คือเห็นรถตัวเองอ่ะ
แต่มันก็ไม่น่าใช่รถเราหรือเปล่าวะ มันไม่เคยเจอเลยนะรถที่เป็นแบบรถคันเดียวกันใน
นั่นดิพี่ นั่นดิ
นี่มันไม่ มันเป็นรถคันอื่นปะ
คันเชี่ยนี่วะ
แต่ทำไมทุกคนไม่เห็น คือผมเห็นอยู่คนเดียว
แต่นี่คือเห็นทุกคนเป็นคันเดียว
ไม่ได้ดูเปล่าผมก็ไม่ได้ดูนะ ผมหันอะไรไม่ได้เลยผมหันไม่ได้
เฮ้ยพี่แต่
ผมหาไม่เจอดูไม่เห็นเลย
ไอคันสนิมอ่ะผมได้ยินแต่เสียงนะพี่
เห็นเป็นคันรถมาเลยครับ
ผมเห็นเป็นคันรถมาเลยวิ่งตรงมาเลยทางโค้งใช่ไหม
มาเลยอ่ะ ไลฟ์ไฟหรือเปล่า
น่าจะใช่พี่
เพราะผมฝั่งที่มันเห็นรถพอดี
ผมเห็นมันหน้ารถน่ะขับพุ่งมา
โอ้โหย
ชนกันด้วยไหมวะ
หาเรา
เอ้ยไม่ชนนี่หว่า
ไม่ชนพี่ไม่ชน
มันขับแบบวนอ้อมอ่ะ
เอารถหงายท้อง
ที่หลุดเหรอ
ไม่หลุด โผล่ ตัดภาพมาอีกทีก็อยู่กลางถนนละ
เล่นเกมนี้ต้องตั้งสติดีๆ
โอ้ย
เราจอดตรงป่าแล้วก็ยิงซัดซัดยับเลยอะ